ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพันแสงรุ้งค่ะ อาหารแต่ละถิ่นแต่ละที่แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์มีความแปลกแตกต่างกัน อาหารหน้าตาเป็นแบบนี้ รสชาติเป็นแบบโน้น แต่ว่าถ้ามองไปอาหารแต่ละจาน เราจะเห็นวิถีการผลิต เห็นทรัพยากรของแต่ละท้องถิ่นนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของอาหาร 10 กลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูง พี่น้องที่อยู่บนภูดอย มีการพึ่งพาตนเอง อยู่ใกล้ชิดป่า และมีเรือกสวนไร่นาที่ทำการผลิตได้ด้วยตัวเองมาเป็นเวลานาน แต่เมื่อมาถึงวันนี้ เราจะเห็นอาหารของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ แต่ชาวบ้านบอกว่าความมั่นคงมั่นใจในเรื่องถิ่นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินไม่ค่อยจะมีแล้ว เกิดอะไรขึ้นติดตามในพันแสงรุ้งค่ะ งานมหกรรมอาหารชนเผ่าจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ละกลุ่มชาติพันธุ์เลือกเมนูที่ตนภาคภูมิใจมานำเสนอค่ะ ไม่ใช่แค่เพียงอาหาร แต่ยังหมายถึงคุณค่าและภูมิปัญญาหลากหลายมิติ
เราก็มารู้จักอาหารใหม่ๆด้วยนะ แล้วอาหารใหม่ๆที่เราลองชิมเนี่ยก็อร่อย แล้วที่สำคัญก็คือ มันเป็นอาหารธรรมชาติอ่ะ เป็นพวกพืชผักอะไรธรรมชาติเนี่ยนี่ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี
มันเป็นประเด็นเรื่องของภูมิปัญญาด้วย และเกี่ยวข้องกับเรื่องของนิเวศกับการจากการที่เกิดสมดุลทางนิเวศใช่ไหมอันนี้เป็น concept ที่อยู่ข้างหลัง โดยเฉพาะรูปแบบไร่หมุนเวียนซึ่งมันเอื้อต่อทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งนิเวศอะไรต่ออะไร โดยอ้อมเราพยายามโปรโมทการผลิตตามประเพณีผลผลิตตามประเพณีอาหารตามประเพณี
ตอนนี้ที่ตำอยู่นะคะ ก็เป็นตะไคร้กับหอมแดงนะคะ แล้วก็เม็ดผักชีตามด้วย
เมนูเด็ดของกลุ่มลาหุยคือซาจ้อยค่ะ เป็นอาหารสุดพิเศษในวันมงคลต่างๆ
เอ๊ะโดยส่วนมากแล้วสารจ้อยเนี่ยใช้ในงานอะไรบ้างนะคะพี่
พอจ้าปีใหม่กินข้าวใหม่เนี่ยขึ้นบ้านใหม่
หมูสับคลุกกับเครื่องเทศห่อใบตองแล้วนำไปนึ่งเคล็ดลับสำคัญก็คือใส่ไม้มะขามป้อมลงไปเล็กน้อยเพื่อยืดอายุอาหาร
แบบที่รักษาสารอาหารไม่ให้อาหารบูดเมื่อก่อนไม่มีตู้เย็นนะเราก็ต้องหาอะไรที่มันบางเทาเก็บไว้นานๆเราก็มาใส่ อย่างน้อย3 วันอยู่ได้ไม่ต้องแช่ตู้เย็น
จะให้เรานอนหลับ ตื่นขึ้นมานี่สดใส
คนม้งอพยพมาจากดินแดนจีนวัฒนธรรมหลายๆอย่างรวมทั้งอาหารจึงเชื่อมโยงถึงมิติทางประวัติศาสตร์ค่ะวันนี้มีไก่ต้มสมุนไพรยาจีนมาให้ชิมค่ะ
เรียกว่าชั่วเจอแกะชั่วเจอแกะถ้าผู้หญิงที่เขากำลังท้องอ่อนๆนะให้เขากินตรงนี้เยอะๆแล้วเขาเกิดลูกมานี่ไม่ต้องไปกินยาบำรุงของหมอเลยยาจีนผสมอยู่ตรงนี้มีอยู่6 ตัวที่น้องมองนี่อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่เวียดนามก็เหลือแต่ยาอันนี้นี่จะไม่สูญหายเลย
เห็นยำผักกาดสูตรนี้รู้ทันทีเลยค่ะว่าเป็นของอาคา
ค่ะ
ถ้าไม่ชอบเผ็ดไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีความเผ็ดจากขิงอยู่แล้ว
แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ขิงนะคะ
จริงนะคะหรือว่าต้องตาม
เราจะขาดไม่ได้เลย
อาหารของพี่น้องอาคามีตั้งเยอะแยะมากมายแล้วทำไมต้องเลือกยำผักกาดมาโชว์ในวันนี้คะ
เพราะว่าเราแบบ จะใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยมากเลย ก็เรากินทุกวันอยู่แล้ว แล้วเราก็ปลูกเองด้วย แล้วก็หาง่ายด้วยนะคะ
ซุ้มของปกากยอสาธิตการต้มปลาในกระบอกไม้ไผ่คนปกากยอเรียกว่าตะเตมอค่ะ เป็นอาหารที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของลำห้วยและผืนป่า
มาจากลำห้วย
อันนี้ปลาจากในห้วยก็ส่วนมากเอาไปทำในป่า
เอาไปทำในป่า
คือเมื่อก่อนอาจจะไม่มีหม้อ
ค่ะ
แล้วก็เราใช้ไม้ไผ่เนี่ย
การทำงานกับกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆทำให้ทีมงานพันแสงรุ้งได้ลิ้มลองอาหารที่มีรสชาติและมีเสน่ห์แตกต่างกันค่ะ ฐานทรัพยากรในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไป ที่บ้านห้วยทรายขาวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเป็นชุมชนลาหูชาวบ้านบอกว่าแถวนี้กล้วยป่าเยอะวันนี้เลยทำยำหัวปลีให้ลองชิมค่ะ
ต้องไปคั่วก่อนนะคะ
เจ้าคั่วก่อน ถ้าการว่าไม่มีอะไรกินเราก็ห่อเข้าไปแล้วก็เอาพริกเอานี่ไปเซาะเอาปีที่ใกล้ๆนะซอย ล้าแล้วก็ทำแบบนี้แล้วกินกับข้าวเจ้าเนี่ยอร่อย <laughs> ที่ดู
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดอ่ะ <laughs> ส่วนมากขอบูด้วยขอท้าอย่างนี้แบบนี้
เค็ม
นอกจากยำหัวปลีแล้วอาหารที่คนลาหูบ้านห้วยทรายขาวกินเป็นประจำอีกอย่างหนึ่งก็คือลาบปลาทูคั่วค่ะ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้ก็คือหอมชูใช้แต่งกลิ่นและปรุงรสแทนกระเทียม
แล้วก็ต้องใส่
มันใส่แล้วมันจะยังไงคะดับกลิ่นคาวเหรอ
เพราะว่าให้ดากีปลาทูภาษาลาหูเรียกว่าสุเกอ
แล้วใส่ในอาหารลาหูนี่ใส่หลายอย่างไหมคะ
ใส่หมดเลยเจ้าเกือบทุกอย่างเลย กินแบบนี้นะตลอดเลย
อันนี้นะ
อันนี้มันมีตลอดเจ้า
กินบ่อยเพราะว่าพวกผักอะไรเราก็หาจากสวนได้เพราะว่ายำปลีนี่เรียกว่าอะไรนะคะ
เจ้า ข้าป่วยเหาะจ้าเว
และอีกอย่างหนึ่งล่ะคะแม่
นี่แหละปลาทูเปิดแหละเว ปลาทูเปิดแหละเวนี่อันนี้อาหารละสอยานี่อาหารละขอละหูอันนี้มันได้รู้ตัวจะไปซ่อเอจะกี่ก็ไปห้อยนี่อยู่ข้างล่างนี่ต้องซื้อนี่ไม่ได้ซื้อ
ความมั่นคงทางอาหารของกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงขึ้นอยู่กับผลผลิตทางการเกษตร วิถีดั้งเดิมก็คือการทำไร่หมุนเวียนปลูกข้าวและพืชผักหลายชนิดผสมผสานกัน คนลาหูที่บ้านห้วยทรายขาวบอกว่าเมล็ดพันธุ์เป็นสิ่งมีค่าต้องเก็บรักษาไว้อย่างดีที่สุด
ต้องเก็บไปเลย
นี่ก็ตะเก็บ
อันนี้ต้องเก็บไปเลยเมล็ดพันธุ์ที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าถ้าอะไรไม่มีนะอันนี้ต้องเอาไปต้อง อนาคตเนี่ยต้องได้กินอ่ะต้องปลูกเอง
อย่างอื่นนี่ไม่ได้ไปก็ไม่เป็นไร
หม้อไม่ได้ไปซื้อที่อื่นได้แต่อันนี้ไม่มีต้องไม่ได้กินละ
ซื้อได้ อันนี้มันหาซื้อค่อนข้างจะยากอันนี้ฟักทอง
ฟักทอง
ครับ
ฟักทองเขาจะเพาะบนดอยเลยนี่
ฟาร์ม ของดอยนี่
แล้วเม็ดเล็กๆนี่นะคะ
อันนี้แตงอาเพสี
อาเพสี อันนี้ฝมงอาทิตย์ผือสีอ๋อย่อเวลามีแขกมีงานมีแต่งงานนี่โบ๊ะโบ๊ะใส่แล้วก็สู่เขาเนี่ยดีที่สุดเลยนี่แป้กาเนี่ยส่วนมากแก่คือหมูนี่มาเป่าแป้โกโก้เนาะเว่เว่อันนี้จะเพาะกิน กินนี่อร่อยที่สุดนี่ อันนี้ภาษาลาหูนี่คือเรียกสมาแอนี่สีดำมีและก็สีเหลืองมีอยู่คนละที่เนี่ยอัน นี้หอม แต่อันนี้เหนียว นะ แต่อร่อยเหมือนกัน
แล้วข้าวโพดฝักใหญ่นี่ล่ะคะ
อันนี้สมาโล
สมาโล
ข้าวโพดใหญ่เนี่ย
ถ้าอาหารก็ได้ให้หมูก็ได้นี่
อันนี้ภาษาเราเรียกว่าข้าวคาฟู
ที่เขาคับฟูตีมีจาเขาเรียกว่าอันนี้ข้าวนาต่อไปอันนี้ข้าวดอยคือว่าขอภาษาลาหูเรียกว่าจากฟูมาดอยที่หนาวเนี่ยนะทางข้าวที่ต่างๆไม่ปลูก ไม่ได้เลย
มันไม่ได้
คือว่าไม่ รีบหมดเลยแต่ทางข้าวที่เนี่ยอยู่เมืองหนาวได้นี่อยู่เมืองหนาวได้ที่หนาว
พันธุ์ข้าวเนี่ย ข้าวดอยกับข้าวพื้นราบก็ต่างกันโดยทั่วไปนะข้าวดอยเนี่ยสังเกตจะเป็นข้าวเม็ดสั้นที่เราเรียกจัปองนิก้าแต่ถ้าเป็นข้าวพื้นราบเป็นข้าวเม็ดยาวใช่ไหมลองเกรนเนี่ยเราเรียกว่าเป็นอินดิก้านะนี่สายพันธุ์แยกเลยนะเพราะฉะนั้นจัปองนิก้านี่ก็คือสายพันธุ์ที่ใกล้กับของญี่ปุ่นเคยมีชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาพาขึ้นดอยนะเขาเห็นข้าวละหูเนี่ยเขาบอกว่าส่งไปขายที่บ้านเขาได้ไหมที่ญี่ปุ่นได้ไหมอย่างเงี้ยจัปองนิก้าที่ว่าที่ปลูกบนดอยเนี่ยทางสถาบันวิจัยชาวเขานะครับเคยเก็บตัวอย่างเนี่ยมันเป็นพันๆตัวอย่างแต่ว่าอาจจะมีซ้ำกันบ้างเพราะมันเก็บจากหลายพื้นที่นะครับเยอะมากสายพันธุ์เยอะมากบางอย่างก็ผลผลิตสูงบางอย่างก็รสชาติอร่อยอย่างเงี้ยมีหลายอย่าง
แต่ละชนเผ่ามีพันธุ์ข้าวที่ผ่านการคัดสรรว่ามีรสชาติดีและเหมาะกับสภาพพื้นที่ ที่นี่ไร่ข้าวของคนกระฉินอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ซาเจดำ
ไล่ขามัม ไล่ขา
ไล่ขามามไล่ขามาม
บ่จะพูดว่า
แล้วนะโบมามอี
บ่มา
โบมามโบมามนี่เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวอะค่ะ
อืม
แล้วก็ พันธุ์ข้าวเหนียวก็มีทั้งดำแล้วก็ข้าวเหนียวดำแล้วข้าวเหนียวขาวใช่ไหมคะ
ก็นี่ก็ผมได้ในคันที่ตัวนี้ครั้งกองคันนี้ นี่เป็น ก็มาปลาอย่างกันนะปลาข้าว อยู่ที่นี่นะ
ถ้าดินแดงใช่ไหมคะก็จะไม่เหมาะกับการปลูก อย่างอื่นนะคะก็เหมาะกับการปลูกขรังมามเนี่ยค่ะ
ก็คือข้าวแต่ละพันธุ์นี่ก็จะมีความเหมาะสมแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ
ที่เล็กๆขนาดประมาณนี้เองเนี่ย แค่มะเขือก็มีอยู่อย่างน้อย 3,000 แล้วพริกประมาณ
3,000
4-5,000
ใช่
แล้วก็หย่อมอื่นๆก็จะ
ทีมงานพันแสงรุ้งเคยไปเยี่ยมชมไร่ข้าวของชาวอาคา พบว่ามีความอุดมสมบูรณ์หลากหลาย เช่นเดียวกับไร่หมุนเวียนของปกากยอและอีกหลายกลุ่มชาติพันธุ์
ในระบบไร่เนี่ยทุกเผ่าเนี่ยพูดได้เลยว่าเขาจะปลูกในลักษณะที่ทางวิชาการเรียกว่าพืชผสม เรียกว่าเป็น mixed cropping น้อยที่สุดเนี่ยที่เราพบเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 มากที่สุดนี่คือเกิน 60 หมายถึงว่าสายพันธุ์ต่างๆ ที่ปลูกร่วมกันเนี่ยมันมากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นความหลากหลายในทางเกษตรด้วย
ไร่หมุนเวียน เป็นภูมิปัญญาการใช้พื้นที่ในเขตป่าอย่างชาญฉลาด การหมุนเวียนใช้พื้นที่ในรอบประมาณ 7 ปี ช่วยให้ดินฟื้นตัวไม่เกิดโรคพืช ในขณะเดียวกัน ความหลากหลายในแปลงช่วยลดปัญหาเรื่องแมลง จึงไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมี
ก็คือหนีโรคแมลงไปด้วยนะครับ หมุนเวียนไปเนี่ย7 ปีก็กลับมาที่เก่าเนี่ยมันก็ป้องกันโรคแมลงไปในตัวด้วย รวมทั้งระบบที่มันปลูกพืชหลายชนิดเนี่ย โรคแมลงที่มันชอบพืชชนิดหนึ่งแล้วมันไม่ชอบพืชอีกชนิดหนึ่งมันก็ไม่แพร่เป็นส่วนหนึ่งของมรดกวัฒนธรรม แต่ในเป็นเรื่องของภูมิปัญญาทางด้านอาหาร
ผลผลิตจากไร่หมุนเวียนทยอยให้เก็บกินตลอดทั้งปีค่ะ นำมาปรุงอาหารได้มากมายหลายสิบเมนู สำหรับปกากยอแล้ว อาหารที่สำคัญและมีอัตลักษณ์โดดเด่นที่สุดก็คือตะพอเพาะ หรือที่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่า ข้าวเบอะ ตามไปชิมกันที่บ้านหินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ
อันนี้มะไฟป่าอันนี้เครื่องปรุงนี่ก็จะมี มะแขวนขมิ้นแล้วก็มีเกลือมีพริก
อาหารส่วนประกอบเต็มไปหมดเลย เราทำยังไงบ้างขั้นตอน
เราจะใส่ไก่ก่อนค่ะใส่ลงไป
อันนี้คือ
หวาย
ส่วนผสมหลักของตะพอเพาะคือข้าวสารกับพืชผักจากไร่ มีนิทานปกากยอ ซึ่งบอกเล่าที่มาของอาหารชนิดนี้ด้วยค่ะ
มีการนิทานนะอย่างเมื่อก่อนข้าวมันเหลือน้อย เหลือง่ายๆคือถ้าหมู่บ้านข้าวไม่เยอะแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้กินทุกคนให้ได้ครบเนี่ยก็เลยเอาผักอื่นเข้ามาใส่ใส่ใส่ทุกอย่างรวมกันทั้งหมดแล้วทำเป็นข้าวเบอร์ทีนี้กลายเป็นวัฒนธรรมไปเลยเป็นอาหารที่เขาขั้นจะช้าเขาเน้นกันว่า อย่าให้ข้าวเบอร์อร่อยที่สุดนี่ก็คือต้องคนอย่างน้อยเนี่ย คนไปเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย300 รอบถึงจะอร่อย
ก็คนจนเมื่อยมือเลยค่ะ
บางครั้งนี่เปลี่ยนมือด้านนี้คนจะเมื่อยเปลี่ยนด้านนี้ด้วย
แต่ไม่เคยนับ
ไม่เคยนับ
แต่เมื่อย อันนี้ต้นหอม
ต้นหอม
พืชที่ใช้ชูรสชูกลิ่นเก็บไว้ใส่ทีหลังที่ขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะห่อวอ
กลิ่นจะมีกลิ่นฉุนนิดๆนะคะ
ครับมีรสชาติแล้วมันมีกลิ่นไปในตัวนะมันก็จะรู้สึกว่าถ้ากินแล้วเนี่ยกลายเป็นจะแทนชูรสได้ แล้วก็จะแทนหอมหลายตัวได้ถ้าเป็นน้ำพริกก็น้ำพริกหอมวอถ้าตามถ้าแกงอะไรนี่ก็จะใส่ในตัวนี้ยิ่งปลาเนี่ยยิ่งใส่ดีเลย ปลานี่ เลิกกลิ่นคาวปลาเนี่ยหายเลยไม่ต้องห่วงแล้วแต่มันก็จะปลูกยากนะเพราะจะปลูกยากจะปลูกข้างล่างไม่ค่อยเป็น ถ้าปลูกแรกต้องหมูเบียนถึงจะเป็น มากนาเลย
ค่อยๆคนจนกว่าน้ำจะงวดได้ที่ใช้เวลาเกือบชั่วโมงค่ะระหว่างนี้คุณชัยประเสริฐพาเยี่ยมชมครัวปกากยอค่ะ ในวิถีปกากยอครัวเปรียบเหมือนขุมทรัพย์ด้านอาหารเพราะเป็นแหล่งเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์โดยใช้ความร้อนและควันไฟ
จะล่อตาของแมลงข้อดีมันคือจะไม่ได้ใส่ ยาได้คลุกยาก็เลยจะเก็บไว้ในเตาไฟเพื่อป้องกันแมลงถ้าให้ดีขึ้นเนี่ยก็จะยกขึ้นมาชั้นที่สองชั้นที่สอง ให้เสร็จจะเก็บไว้ก็เก็บไว้ชั้นที่สามปุ๊บเลยพอได้ที่แล้วเนี่ยก็ จะรวมมาเก็บไว้ในอีกที่หนึ่งเดี๋ยวที่ให้จริงๆแล้วก็จะเก็บไว้อย่างนี้เชื้อพันธุ์หมดเลยนี่ หลายสิ่งชนิดอยู่ในนี้ อันนี้พวกมะเขือที่ผมน่าดูเนี่ยมันมีมะเขือ17ชนิดมันมีคามของป้ายออยู่เนาะแม่เนี่ยจะคอยเก็บเชื้อพันธุ์ให้เราเนี่ยถ้าถือ30ชนิดเนี่ยถึงจะมีปัญหาอะไรเนี่ยจะไม่อดตายถ้ามี30ชนิดเนี่ย อันนั้นไม่ดีอันนี้จะดีอันนี้จะตายอันนี้จะอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ด้วยกันได้จะอยู่กับเราได้
และสุดท้ายสำคัญที่สุด หอวอนะคะ
ตะพอเพาะมีสีเหลืองจากขมิ้น ส่วนความเหนียวข้นมาจากเมล็ดข้าวและส่วนผสมต่างๆถือเป็นสุดยอดอาหารของคนปกากยอค่ะ
ถ้าทำแต่พอเป็นก็คือถือว่าเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ มีความพยายามสูง ก็ทำบ่อยนะคะ ถ้าแขกมาก็เลี้ยงบ้าง ถ้าพอหม้อใหญ่ใช้เวลานานด้วย
แขกที่มาไกลเนี่ยถ้าได้กินเพราะว่าถือว่าแขกที่นั่นเนี่ยที่เรารักแขกถึงความจริงใจจริงๆถึงจะทำ อาหารตัวนี้ได้ให้กินได้
แม้จะมีคุณค่าและความหมายมากมายแต่อาหารก็เหมือนวัฒนธรรมด้านอื่นๆที่ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง
ผมเชื่อว่าถ้าคนในซอยยอในเมืองหรือไปเรียนสูงๆเนี่ยโซซอยาเนี่ย ผมว่าแม้แต่ชื่อแต่พ่อเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจแล้ว และบางคนอาจจะทานนี่ไม่เป็นแต่บางคนเนี่ยไม่กล้ากินด้วย
กระแสบริโภคนิยม ค่าครองชีพที่สูงขึ้น รวมทั้งนโยบายรัฐด้านต่างๆส่งผลกระทบโดยตรงต่อวิถีชีวิตดั้งเดิมโดยเฉพาะการทำไร่หมุนเวียน ซึ่งหากไม่รักษาเอาไว้ให้ได้ย่อมหมายถึงการสูญเสียความมั่นคงด้านอาหารของกลุ่มชาติพันธุ์
ปัญหาที่ผมคิดว่าหนักที่สุดก็คือที่อยู่อาศัย ที่ทำกินถึงแม้ว่าบางหมู่บ้านเนี่ยเขาจะตั้งมาเป็นร้อยๆปีนะครับแต่ว่ามันไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยหมายถึงว่าทางการนี่ไม่รับรองเพราะฉะนั้นพี่น้องชนเผ่าเนี่ยถึงแม้จะมีภูมิปัญญาในการจัดการที่ดีอย่างที่เราเห็นวันนี้นะครับแต่ก็ไม่มีเรียกว่าไม่มีหลังพิงในทางกฎหมายนะครับนี่เป็นปัญหาใหญ่
คือว่าบางอย่างอื่นนี่เปลี่ยนไปแล้วก็เขาไปซื้อเอาไม่เกี่ยวแล้วก็มีนะเปลี่ยนสถานการณ์ไปเลย กระแสไปเลยโลกไปเลยอะไรไปเลยไม่เกี่ยวแล้วซื้อเอาโหลเดียวเขารวยเอ็มันเนาะ
และแนวโน้มประมาณ 70% ในอนาคตไม่ไกลเนี่ยจะถูกผลิต โดยการปลูกพืชน้ำมันแทนที่อาหารที่เคยมี 100% เพราะอาหารจะเหลือประมาณ 30% ของโลก และอาจจะเกิดภาวะที่วิกฤตทางด้านอาหารแล้วอยู่แบบนี้ถ้าปล่อยตามกระแสปล่อยอะไรต่ออะไรและลืมสิ่งที่เรามีเนี่ยมันน่าใจหายเลยมันน่าเสียดายเลยใช่ไหม
การจัดงานมหกรรมอาหารชนเผ่าเป็นโอกาสให้ชุมชนชาติพันธุ์ได้ตั้งหลักหันมาทบทวนและรื้อฟื้นคุณค่าดั้งเดิม
ปีต่อไปเนี่ยมันจะมีภาวะโลกร้อนกว่านี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีเผื่อมีมันไว้ในตัวของตัวเองคนละ2 ไร่ ไม่ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะสมมติว่าแผ่นดินไหวหรือตึกถล่มนี่นะ เขาจะไม่มีอาหารกินเพราะฉะนั้นรู้อยากจะบอกตรงๆเลยว่า ทุกชนเผ่าต้องไปฟื้นวิถีชีวิตในอนาคตของตัวเองที่หมู่บ้านของตัวเองเกิดตัวเองอยู่
เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันอันนี้
เอาไว้กิน
เพราะว่า
บ้านมันจะถล่มแล้วเขาก็หวาแต่คนอื่นมาช่วยถ้ามีไม้อย่างนี้เขาสบายเลย
เครือข่ายชนเผ่าที่มาร่วมพูดคุยมั่นใจว่า ยังไม่สาย หากคิดจะฟื้นสำนึกตั้งแต่ตอนนี้ เพราะหลายกลุ่มยังมีเชื้อพันธุ์หลงเหลืออยู่ ถือเป็นต้นทุนสำคัญที่สามารถแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา
คือนี่ผมเชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นที่เราจะให้กำลังใจกันมากกว่าถึงว่ามันต้องฟู เพื่อจะต้องทำให้ ดีกว่านี้แล้วก็เราจะ รู้คุณค่าของ อาหารมากกว่า
โดยเฉพาะหลายเผ่าเวลาเราคุยกันเรื่องนี้ ก็สะท้อนว่าเอ๊ะเรา รักษาสิ่งเหล่านี้ได้ยังไงเพราะกระแสมัน แรงมากนะอันนี้ยอมรับนะลำบากแต่ถึงลำบากจำเป็นที่ต้อง ท้าทายตัวเองว่าเราจะต้องมีอะไรบางอย่างเป็นทางเลือกอ่ะไม่ใช่ปล่อยตามกระแสทั้งหมดและบางกลุ่มถือว่ายังมีศักยภาพอยู่เยอะยังใช้ฐานของการผลิตตามประเพณีและการกินการอยู่แบบธรรมชาติเนี่ยก็ยังเข้มแข็งอยู่กลุ่มเหล่านี้จะคล้ายๆเป็นโมเดลเป็นแม่แบบให้กับเพื่อนๆด้วยที่จะเรียนรู้กับการหลายๆเผ่าถึงจะลำบากจะเป็นที่จะต้องท้าทายตัวเองนะฮะที่จะต้องหาทางออก
วันนี้ได้เห็นเมนูอาหารต่างๆมากมายเลยนะคะจากพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆบนพื้นที่สูงและที่สำคัญคือได้รับรู้สถานการณ์ปัญหาและวิกฤตต่างๆที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ แต่ท่ามกลางปัญหาและความยากลำบากต่างๆพี่น้องในกลุ่มชาติพันธุ์เขาได้จับมือกันและพูดคุยแลกเปลี่ยนกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าวแพงภัยพิบัติหรือมีปัญหาอื่นๆสิ่งที่จะต้องทำและทำได้ในทันทีก็คือการรักษาเมล็ดพันธุ์พื้นบ้านเพื่อเก็บไว้สืบทอดต่อไปในอนาคตเป็นความมั่นคงทางด้านอาหารและเป็นความมั่นคงของชีวิตค่ะ ที่ผ่านมารายการพันแสงรุ้งได้นำเสนอเรื่องราวของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆมากมายแล้วก็หลากหลายนะคะมีจดหมายจากผู้ชมส่งมาเยอะมากเลยบางคนก็อยากจะได้ DVD บางคนก็ชื่นชมแล้วก็รู้สึกยินดีที่มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องราวของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่ไม่คุ้นเคยนะคะอย่างเช่นจดหมายจากคุณสุภานีจากจังหวัดตากนะคะดูรายการพันแสงรุ้งแล้วเป็นรายการที่ดีเหมาะสมกับประชาชนทุกวัยโดยเฉพาะวัยเด็กวัยรุ่นซึ่งจะได้รู้วิถีชีวิตของชุมชนแต่ละชุมชนอีกฉบับหนึ่งจากคุณปัญญาคลองสานกรุงเทพค่ะ บอกว่าได้ชมพันแสงรุ้งเป็นประจำรู้สึกชอบและได้ความรู้ต่างๆเพิ่มขึ้นซึ่งหาดูได้ยากมากจดหมายจากคุณอรพินค่ะนครปฐมนะคะบอกว่าดีใจที่ได้ดูเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของชาวกะเหรี่ยงอย่างเต็มอิ่ม5 ตอนนับถือภูมิปัญญาของพวกเขาที่ว่าลูกหลานต้องอยู่กับป่าถ้าไม่รักษาป่าก็จะต้องสูญสิ้นอยากให้ความรู้ที่อยู่กับธรรมชาตินี้เผยแพร่ไปมากๆอันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนของจดหมายของแฟนรายการที่เขียนมายังทีมคณะผู้จัดนะคะขอบคุณจดหมายทุกฉบับเราจะนำไปพิจารณาแล้วก็นำไปพัฒนารายการต่อๆไปค่ะแล้วพบกับรายการพันแสงรุ้งใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ